สำหรับต่อไปนี้ข้บรรดาท่านทั้งหลายโปรดตั้งใจรับฟังอนุสติสิบการแต่สำหรับวันนี้เป็นอนุสติที่เก้าที่เรียกว่าอุปสมานุสติกรมฐาน <c oughs> อุปสมานุสติกรมฐานนี่แปลว่านึกถึงพระนิพพานเป็นอารมณ์ เน้นดดกว่าบรรดาท่านพุทธบริษัทความจริงเราศึกษากันมาในด้านมหาสติปัฏฐานสูตรองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็สอนว่ทุกตอนหลังจากการพิจารณาอย่างอื่นแล้วองค์สมเด็จพระบาทีพแก้ว ก็ทรงแนะนาว่าท่านนันหลายเมื่อเห็นกายหรือเวทนาจิตตาหรือธรรมก็เป็นได้เพียงต่สักต่ไว้เห็นโดยเฉพาะอย่างยิ่งสําหรับกายเมื่อเห็นแล้วก็เป็นดาสักต่ไว้เห็นก็คิดว่าเราสักแต่ว่าอาศัยมันเท่านั้นมันเป็นที่อาศัยชั่วคราว แล้วก็ทุกคนจงอย่าสนใจกับร่างกายในกายคือกายของตัวเองอย่าร่างอย่าสนใจกายภายนอกคือกายของบุคคลอื่นแล้วก็จ่ายอย่ายงอย่าสนใจกับทุกสิ่งทุกอย่างในโลกทั้งหมดนี่คําสั่งสอนขององค์สมเด็จพระบรมสุคตในมหาสติปัฏฐานสูตร ยอมมุ่งให้บรรดาท่านพุทธบริษัทละขันห้าเพราะถ้าละขันห้าเส้นได้แล้วเราก็าไปนิพพานตัวอย่างในบุคคลตัวอย่างมีมามากหลายท่านเลยกันบรรดาท่านพุทธบริษัทก็รับฟังไปแล้วหากว่าท่านันหลายมีความเคารพในองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้ว แล้วก็ใครครวนโดยตามนั้นพยายามตัดเห็นว่าร่างกายเป็นของไม่ดีประกอบไปได้วยโทษร่างกายของเราก็เป็นโทษร่างกายของบุคคลอื่นก็เป็นโทษของทุกสิ่งทุกอย่างในโลกไม่ได้เป็นที่พึ่งที่อาใสยไม่ได้เป็นสมบัติของเราจริงหากว่าบรรดาท่านพุทตบริษัทชายหญิงคิดว่วอย่างนี้ตลอดเวลา ท่านทั้งหลายก็สามารถจะเข้าถึงพระนิพพานได้โดยไม่ยากนี่สำหรับเมื่อมาถึงอนุสตินี้องค์สมเด็จพระจินสีทรงแนะนำว่าท่านนั้นหลายจงนึกถึงพระนิพพานเป็นอารมณ์ตอนนี้ที่บรรดาท่านพุทธบริษัทถ้าใจของเราจับอยู่ในพระนิพพานเป็นอารมณ์นี่บางท่านอาจจะสงสัย ว่าแต่หากว่านึกถึงพระนิพพานเป็นอารมณ์แล้วบทภาวน,นาบทอื่นกรรมฐานบทอื่นจะใช้ได้หรือไม่หรือว่าจะมานั่งนึกถึงพระนิพพานอย่างเดียวเป็นอารมณ์เรื่องการทำจิตให้เข้าถึงพระนิพพานบรรดาท่านพุทธบริษัทต,ต้องประกอบพระเด็องทั้งสามประการครบถ้วนนั่นคือทอี่ศีลและศขา ทั้งท่านต้องใคร่ครวรพิจารณาสิ่งทอ่ท่านเป็นปกติไม่ใช่นั่งนึกถึงพระนิพพานเป็นอารมณ์อย่างเดียวต้องคิดว่าคนเราถ้าไปจาะกะนี้ปัญญานิพพานได้เราจะไปแบบไหนกันบ้างอยู่ๆเราจะเดินรนิพพานอย่างเดียวจะไปได้ไหมก็ต้องตอบว่าไปไม่ได้สมมติว่าเราจะไปจากที่นี่ไปสู่ที่อื่น ถ้าเราไม่มีสเสบียงอาหารไม่มีข้าพานะไม่มียานพานะที่จะไปเราจะไปได้ไหมเราจะทุ่มเทกําลังกายกําลังใจของเราไปถ้าร่างกายต้องการอาหารขาดอาหารมันก็ไปไม่ได้เมื่อมีอาหารสมบูรณ์แล้วถ้าว่าเราไม่มีค่าพานะเราก็ไปไม่ได้ ถ้าว่าเรามีค่าภานะแล้วเราไม่มีภานะเราก็ไปไม่ได้ข้อน,นี้มีประมาณชั้นใดบรรดาท่านพุทธบริสัทธ์หลายต้องการจะไปพระนิพพานคือใช้อุปสมานุสติกรรมฐานเป็นอารมณ์มีจิตมุ่งมั่นเฉพาะพระนิพพานโดยเฉพาะไม่มีความประสงค์ไปจุดอื่น เราก็มาน,นึกถึงว่าข้าพเจ้าขอไปนิพพานข้าพเจ้าต่างใจมริคพัน,พนข้าพเจ้าอยากจะไปนิพพานหรือข้าพเจ้าต้องการพนิพพานโดยเฉพาะถ้านึกอย่างนี้เฉยๆ <c oughs> มันเยอะก็จะก,กลายเป็นนึกแบบนกแ,บบนก,แก้วนกขุนทองไปเป็นอันว่าเหมือนกับเราอยากจะจากบ้านนี้ไปอยู่บ้านโน้น เราก็นั่งบนว่าเราอยากจะไปบันโน,นเราจะไปบันโน,นเราตั้งใจจะไปบันโน,นเราพร้อมที่จะไปบ้านโน,นเราก็ไปไม่ได้ก้อ,อนี้มีประมาชั้นใดท่านที่ปรารบพระนิพพานเป็นอารมณ์ก็เหมือนกันการปรารบพระนิพพานเป็นอารมณ์ในเบื้องแรกก็บรรดาท่านพุทธบริษัทพยายามนึกถึง ศีลเป็นพื้นฐานก่อนว่าดีองค์สมเด็จพระชินวรบรมศาสนดาทรงแนะนำจุดใหญ่นั่นก็คือศีลเป็นการปูภาคพื้นตัดปัญจเวนทั้งห้ารายการเรียกว่าตัดอบายภูมิเพราะว่าถ้าเรามีศีลบริสุทธิ์เราก็ไม่ไปอบายภูมิคือไม่เกิดเป็นสนรกไม่เกิดเป็นเปรตแม่สุรกายเป็นเศริชน ถ้าจะเกิดเป็นมนุษย์ก็เป็นมนุษย์ชั้นดีมีสติปัญญามีความสามารถมีความเฉลียวฉลาดแล้วก็พร้อมมูลบริบูบรณ์ประทดัพย์สัสิงขรานปราศจากความโาครคภัยไข้เจ็บปราศจากพยันตรายต่างๆที่จะเข้ามาเบียดเบียนเจอคนเป็นคนมีวาจาดีเป็นที่รักของบุคคลผู้รับฟัง <c oughs> แล้วก็จะมีสติสมชัญญาดีสมบูรณ์บริบูรณ์มีบุคคลใต้บังคับบัญชาก็อยู่ในอาวาทในอันดับแรกที่องค์สมเด็จพระบรมโูกกันน่ากล่าวว่าคนที่ต้องการไปพระนิพพานต้องทำแบบนี้ก่อนอันดับแรกใคร่ครูนศีลที่เรียกว่าศีรานุสติกรมรทฐาน <c oughs> จัดว่าศีลเป็นกําลังสําคัญที่จะทําให้เราเข้าถึงนิพพานไปอันดับต้นอันดับที่สองรองลงมาถอยหลังมาสนิทองค์สมเด็จพระทศพลแนะนําให้บรรดาท่านพุทธบริษรัปรารบเรื่องทานเป็นสําคัญในการสงเคราะห์สิ่งละกันทานนี้จัดว่าเป็นสมเบียงสําหรับบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านที่จะเข้าสู่นิพพาน ดันั้นจึงคือควรเจริญจาคานุสติกรรมฐานด้วยการเจริญนี่ไม่จะนั่งนึกเฉยๆต้องปฏิบัติด้วยเห็นว่าทรัพย์สินครานทั้งหมดที่ปรากฏที่มีอยู่นี้ไม่มีใครซึ่งเป็นเจ้าของสมบัติที่ปกครองอยู่เวลาจะตายจะนำไปได้การให้ทานเป็นการสละกำลังใจที่เต็มพปด้วมัจจาริยะคือความตดิี ถ้ามีกําลังใจดีก็หวนไปพิจารณาถึงจาคานุสติกรรมฐานว่นาศึกษากันมาว่าอย่างไรบ้างจาคานุสติกรรมฐานเป็นตัวสําคัญเป็นกรรมฐานใหญ่สามารถจะทําจิตใจของเราเข้าถึงบิพานได้มเมื่อมีจาาและีคศรานุสติกรรมฐานควบคุมศีลให้บริสุทธิ์ไม่ดีแล้ว องสมเด็จพระบทิตแก้วก็ให้รวบรวมกำลังใจให้เป็นสมาธิมีการทรงตัวเรื่องสมาธิที่มีความสำคัญถ้าจิตใจของธรรมดาทัานพุทธบริรสทรงมั่นอยู่ในสมาธิคือควบคุมกำลังจิตไม่ให้จิตติ้นน้อมไปคิดในธรรมที่เป็นส่วนอกุศลตั้งกำลังจิตของตนไว้ในส่วนที่เป็นกุศลฝ่ายเดียวที่เราเรียกกันว่าฌาน กำลังชานสมาบัติสามารถจะกำจัดกิเลสกิราคะหรือว่าโลภโทสะโมหะได้ในการข่มขวาไว้ให้กิเลสเสียกำลังต่อจากนั้นปัญญาก็จะเกิดด้วยน่ายของสมาธิจะเห็นว่าขันห้าเป็นภัยใหญ่ชาติพิทุกขาความเกิดเป็นทุกข มองเห็นทุกข์ของความเกิดว่าที่เราเกิดมานีก่อนจะเกิดมันก็ทุกข์เรื่อก่อนจะคลอดจากท้องแม่เต็มไปด้วยความทุกข์เมื่อขณะที่อยู่ในคันมารดาเราจะเห็นว่าพิจารณาเอานะไม่อยู่อาจจะจําไม่ได้เรามีที่อยู่แคบๆ เกลือกล้วไปได้น้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนองภายในโดยเฉพาะอ,อย่างยิ่งเลือดนเลือดนี่ที่เราสนใจว่าคนเลือดดีมีผิวงามแต่ถ้าว่าท่านไหลเมื <c oughs> ่อ้านเลือดมนหลังไหลามาจากร่างกายมาไรเราก็รังเกียจว่าเลือดสปกปรกเหม็งข่าวฉะนั้นตอนการที่อยู่ในคันมารดาที่เราจมอยู่ในกองเลือด มันจะมีความสุขหรือมีความทุกข์ห้องแคบแคบที่เราไม่สามารถจะขยับกายไหวต้องทนทุกข์ก็ทรมานอยู่ในคันเขมรดาทั้งสิบเตือนมันสุขหรือมันทุกข์จะ <c oughs> เหยียดแขนยียดขาก็ไม่ได้เวลานี้เราเวสระเดินได้บริหารกายได้ทุกอย่างเรายังบ่นว่าร่างกายของเรามีทุกข์ ประเดี๋ยวก็ปวดโน่นปวดนี่มันไม่ดีตรงนั้นมันไม่ดีตรงนี้ประเดี๋ยวก็หิวอย่างนั้นประเดี๋ยวก็ร้อนอย่างนี้เดี๋ยวก็หนาวอย่างโน้นประเดี๋ยวก็กระทบกระทั่งอาร,รมณ์ที่เป็นที่ไม่พอใจ <c oughs> เป็นอนว่าเราเห็นแล้วได้ยอย่างวันอยู่ในคันมันดาเป็นทุกข์เมื่อออกจากคันมันดาก็ทุกข์หนัก ร่างกายที่รับความอบอุ่นจากในคันมันดามันกระทบอากาศเข้าความหนาวก็ระทบความร้อนกระทบแสบกายส่งเสียงร้องเจ้าออกมาดีไม่ดีหมอตำแยบอกว่าเด็กคนนี้ร้องเสียงดังกำลังดีแต่ความจริงนะ้าแปบการของความทุกข์เรื่องข้องการร้องเนี่ยมันต้องทุกข์จัดต่อมาจากนั้นเวลาระเะถยายอุจาระปัสสาวะขณะที่ช่วยตัวไม่ได้ ก็ต้องทายอุจาระปัสสาวะมากำลังที่นอนอยู่นั่นในเมื่อเราเกลือกเรากลัวอยู่กับอุจาระปัสสาวะมันเป็นความสุขหรือความทุกข์ลองนั่งนึกดูเด็กก็มีชีวิตจิตใจไว้คนหลังจากนั้นถ้าเราใะหิวอาหารบิดามารดาพี่เลี้ยงไม่ทราบต้องร้องแสดงการให้ปรากฏตอนเป็นเด็กมีความปรารถนาไม่เป็นไปตามใจนึกทุกอย่าง มันเป็นความสุขหรือความทุกข์ลองนึกดูเว่าเราโตแล้วนี่ต้องการอย่างนั้นก็ไม่ได้ต้องการอย่างนี้ก็ไม่ได้ต้องการหวานได้เปรี้ยวต้องการเปรี้ยวได้เค็มต้องการเค็มได้ขมแล้วเมื่อมันไม่สมใจเรานึกที่มันมีความสุขหรือความทุกข์ต่อมาเมื่อโตก็ต้องรับภาระทุกอย่างงานที่ทำไม่มีที่สิ้นสุดของบุนคคลผู้มีชีวิต เเวลาที่ไม่ร่างกายไม่สามารถจะทำอะไรได้สมองก็ยังมีความคิดว่าต้องการอย่างนั้นต้องการอย่างนี้คนที่ตายไปแล้วทุกคนไม่มีใครจบก,กิจที่ตนปรารถนาอาการอย่างนี้มันเป็นความสุขหรือความทุกข์เนื้อกายที่เราครองอยู่นี่มันสะอาดหรือว่ามันสกปรกถ้าเราจะปรารบความรักปรารถนาในคู่ครอง แล้วก็นั่งมองดูเส่นดีเราต้องการคนสวยเราต้องการคนที่มีรูปร่างหน้าตาพิธีนา่ารักผิวพรรณพิธีนา่นา,นาปรารถนาสําหรับเราแต่เราเขาเขากับเราใครสะอาดใครเขากับเราใครดี้ร่างกายของแต่ละคนนี้สะอาดนา่ารักหรืยอยังไง เมื่อพิจารณาไปภายในก็เห็นว่ามีสภาพเต็มไปด้วยความสกรปรกโสมมและการอย่างนี้ความรักที่เรามีความปรารถนาอยู่นั่นมันมีความหวานขณะเมื่อความรักยังปรากฏเมื่อมีความสัมผัสกับอารมณ์ใจที่คิดคดกล่าวคือที่ขัดข้องสิ่งอะไรกันอารมณ์ขุ่นมัวเัื่อเกิดอาการที่อารมณ์ขุ่นมืมัวมันเ,เ,เกิดขึ้นนั้นมันเป็นอาการของความสุขหรือความทุกข์ เห็นทุกหรือยังว่าร่างกายเราก็ดีร่างกายเขาก็ดีมันเป็นร่างกายที่เต็มด้วยความทุกข์มันเป็นร่างกายที่ประกอบด้วยความสขปรกสมมุมอย่างที่พูดไปแล้วในกายาคตานุสติกรรมฐานเพราะนำปีทุขังในที่สุดร่างกายนี้ก็ตายตายแล้วเราแบกเอาคนรักไว้ได้ไหม คนที่เรารักยิ่งสามีหรือปัญญาบทที่ดาใครก็ตามที่เรารักเขาตายพร้อมกันกับเราไหมเวลาที่เราจะตายเวลาที่เรามีป่วยเป็นทุกขเวทนานี่เขาป่วยกับเราหรือเปล่าเป็นเอา่าเราเท่านั้นเป็นผู้รับผลในตนเองแล้วก็พิจรารณาต่อไปว่าเจร่างกายนี่มันไม่ส่งตัวแล้วมันก็แก่เรื่อยไปแล้วนที่ในสุดมันก็ตาย ในเมื่อร่างกายมันจะตายตาย,ตายแล้วไปไหนถ้าจิตละใจของเราเร็วเราก็ไปอาบายภูมินีเราเสกัดกั้นเราก็มาอบายภูมิด้วยการทรงศินให้บริสุทธิ์เราเสกัดกั้นความยากลําบากในในทรัพย์สินคลานด้วยการให้ทานเป็นกําลังป้องกันความจนเขไว้ถ้าไปพระนิพพานยังไม่ได้เราจะเกิดเมื่อไรเราก็มีความสุขเพราะทรัพย์สินคลานมาก เรารักษากำลังใจให้ทรงตัวตามที่องค์สมเด็จพระผู้มีพระพ่ายเจ้าทรงสอนจะเป็นการภาวานาแล้ววิาจารณาอะไรก็ตามจะเพ่งกับสิงก็ตามให้จิตมันทรงอารมณ์ตามที่เราต้องการนี่เป็นกำลังใหญ่พระยจะก้าวเข้าไปสูพ่พระนิพพานพิจราจรณาก,รก็ได้ภาวนาก็ได้ใยครค่อก็ได้ทรงจิตอารมณ์ทรงตัวก็ได้ เมื่อจิตใจทรงอารมณ์เป็นชานจิตมีสภาพหยุดเหมือนกับคนวิ่งเหนื่อยเนื่อยความฉลาดไม่เกิดมันเหนื่อยมากคิดอะไรไม่ออกถ้าเราหยุดยืนพักให,หายเหนื่อยจิตใจมันก็แจ่มใสมองอะไรก็เห็นชัดถนัดอยากคิดอะไรก็ได้สมความปรารถนาปัญญามันก็เกิดข้อน,นี้มีประมาณชั้นใด ถ้าบรรดาท่านพุทธบริสัทธ์หลายท่านกำลังใจให้ทรงตัวมีจิตสงบสงัดปราศจากอารมณ์อย่างอื่นเข้ามารบกวนเราตั้งอารมณ์ไว้ในกุศลส่วนใดส่วนหนึ่งให้ตั้งอยู่แต่เฉพาะอารมณ์นั้นอย่างนี้จัดว่าฌานเร่องสมาธิเมื่อทรงสมาธิดีแล้วหรือว่าก่อนจะทรงอารมณ์อย่างนั้นเราก็พิจารณาขันห้า ตามที่องคสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสอนว่าขันห้ามีสภาพไม่เที่ยง <c oughs> มีความเกิดขึ้นในเบื้องต้นแล้วก็มีความเปลี่ยนแปลงไปในท่ากลางมีการสลายตัวไปในสุดขันห้านี่มันไม่ใช่เราไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราสิจริงๆบรรดาท่านพทธบริษัทชายหญิงเคยทนุถนหนอมมนันด้วรายการทั้งปวง เอาออกเอาใจมันทุกอย่างสิ่งไรที่มันต้องการเราหาให้แต่ถ้าว่าท่านทั้งหลายสิ่งทั้งหลายเหล่านั้นเป็นไปตามความเราปรารถนาไหมร่างกายมันจะทรงตัวไหมเราไม่อยากแก่มันแก่ไหมเราไม่อยากป่วยมันป่วยไหมเราไม่อยากตายมันตายไหมมันไม่เชื่อเราเลี้ยงเท่าไหร่ มันก็ไม่เคยตามใจเราแต่เมื่อสภาวะเป็นเช่นนี้โดยกบรรดาท่านพุทธบริษัทเรายังจะหลงรล่างกายเพื่อประโยชน์อะไรพบไหนเป็นแดนที่เราควรจะเกิดอาบายภูมิเราไม่ต้องพูดกันเพราะว่าอาบายภูมินั้นมันเป็นเรื่องที่ไม่มีใครต้องการคือเกินการเกิดเป็นสัตว์นรกเปอสุรกายสดิจฉัน เป็นแดนที่เต็มปฏิความกันดานเป็นแดนที่มีความปรารถนาไม่สมหวังเราไม่ต้องการเราก็สกัดกั้นมันเสร็จแล้วเดิมหน่ายของศีลทานนางสกโสทานานัง,กา,นงการจะไปสู่สวรรค์ได้แล้วก็ใช้ทานเป็นกําลังเนื้อศีลก็เป็นกําลังอีกกําลังหนึ่งให้เราเกิดบนสวรรค์สําหรับพรมโลกนั้นเราก็ใช้กําลังฌานเป็นเครื่องยึดเหนีย่ยว เป็นยางเหนียวที่ย้เราเกาะติดอยู่ในพรมโลกเราทําได้แต่ว่ามนุษย์สโลกเทวโลกพรมโลกบรรดาท่านพุทธบริษัททหลายเป็นแดนที่้นทุกแล้วด้วยอย่างพวกเราทั้งหมดเคยเกิดเป็นมนุษย์กันมานับชาติไม่ทนเคยเป็นเทวดาเป็นพรม,มนับชาติไม่ทน <c oughs> เคยเกิดในอบยภูมิมาแล้ว <c oughs> เคยลงนรกเป็นเปรตเป็นอสุรกายเป็นเศรษฐศาตสตร์สถิติฉานเป็นมาแล้วทั้งหมดแต่ว่าความสิ้นสุดในการเวียนว่ายตายเกิดไม่มีถ้าเรายะดิ้นรนไม่รักษาความดีเพื่อปล่อยให้ความชั่วครอบงำจิตเราก็เห็นอย่าไม่มีทางที่จะพ้นเคที่เป็นอมิตรคือเป็นศัตรูได้ก็เป็นปัจจัยของความทุกข์ได้แก่มนุษย์โลกเทวโลกและพรหมโลก และบายภูมิทั้งสี่ประการเอจนั้นโอสมเด็จพระพิชิตามารมาราศาสัาสัมมาสัมพุทธเจ้า <c oughs> จึงนะนำแม่บันดาแทนพุทธบริสันั้นายทรงกำลังใจไว้เพื่อพันิพาณว่าการเกิดในคราวนี้ถือว่าเป็นการเกิดในวาระสุดท้ายที่สุดในชีวิตของเรา ว่าการเกิดเป็นมนุษย์กดนดีเทวดาก็ดีพรหมก็ดีไม่เป็นแดนพ้นความทุกข์ไม่สามารถจะทรงความสุขได้อย่างจริงจังมเมื่อความสุขมันทรงไม่ได้อย่างจริงจังเราก็ไม่ต้องการมันแดนที่มีความสุขคุยความสำราันอย่างยิ่งที่องค์สมเด็จพระพุทธมีพระภาคเจ้าทรงตรัสคับรรดาท่าพุทธบริษัทชายหญิง นั่นก็คือแดนของพระนิพพานพระนิพพานมีแดนไหมหรือว่าพระนิพพานศูนย์ศูนย์หรือไม่ศูนย์มีแดนหรือไม่มีแดนถ้าเราเป็นสาวากองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ไม่ต้องคิดคิดว่าทำใดที่องค์สมเด็จพระธรรมศาสตรสอนเราในชาตินี้ ที่องค์สมเด็จพระจินสีว่าวินิเป็นเชื่อข้อความทุกมันก็ทุกจริงจริงอันนี้เป็นปัจจัยเกิดความสุขมันก็สุขจริงๆอันนี้ของสกปรกโสมมมันไม่สะอาดมันก็สกปรกจริงๆนี่เมื่อทุกสิ่งทุกอย่างที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสอนเราเราพิจรารณาเห็นแล้วว่าเป็นความจริงทุกอย่าง ฉะนั้นแดนที่มีความสุขจริงอย่างยิ่งไม่มีทุกข์เจือปนก็คือแดนพระนิพพานแดนพระนิพพานก็เป็นแดนจริงๆมีความสุขจริงๆและก็ต้องมีจริงเมื่อบรรดาท่านพรทธบัิษัทชายหญิงเมีารมจับพระนิพพานเป็นอารมณ์จิตมันก็ไม่ถอยเมื่อจิตมันไม่ถอยทำยังไงก็เราก็มีอย่างเดียวการก้าวเข้าไปสู่พระนิพพาน แต่ว่าขอเตือนสักนิดถ้าจะทำจิตก็เราให้ทรงอารมณ์เป็นพระนิพพานจริงๆเขาบรรดาท่านพิสุสมนเณรพุทธบริษัทชายหญิงจะพยายามทรงอารมณ์บารมีสิบระการไม่ครบถ้วนอันนี้ทิ้งไม่ได้แกบารมีสิบระการว่าสิ่งไหนบ้างที่ยังไม่มีสําหรับเราเรายัางบกพร่องอยู่อย่าให้บกพร่อง และใช้กำลังสมาธิควบคุมให้ทรงตัวให้มีกำลังเจรณะสิบห้าที่เป็นกำแพงกั้นที่จะไม่ให้เราตกเข้าอยู่ในสภาวะของความชั่วแห่งจิตอีกอย่างหนึ่งกำลังที่องค์สมเด็จพระธรรมสามมิตรว่าจะเป็นเครื่องสนับสนุนให้เข้าถึงความสุขนั่นก็คืออิธิบาทส รวมความว่าถ้าเราต้องการผลิภพภันและคุณธรรมดังสามรายการนี้ยายคลาดจากจิตเทพมัณดาแตนพุทธบริษัทพระบุทธสาววะคุโองสมเด็จพระธรรมสามิตรทรงกําลังสามรายการให้ส่งตัวแล้วก็คร่ควนหาความจริงว่าร่างกายมันเป็นโทษมันเป็นทุกข์มันเป็นอนัตตาหาความดีไม่ได้เกิดเป็นคนเกิดเป็นเทวดาเกิดเป็นพรหมก็ไม่พ้นทุกข์ เมื่อสิ้นวาสนาบารมีเมื่อไรก็ต้องกลับมาเป็นคนใหม่ดีไม่ดีกันเลยลงนรกไม่เป็นเรื่องทีนี้สําหรับเรื่องของพระนิพพานนี้บางตัดบางที่ก็าบอกศูนย์ส่วนใหญ่แต่ว่าองค์สมเด็จพระจอมไตรบอกว่าไม่ศูนย์ในเมื่อศูนย์แล้วไม่ศูนย์แล้วก็ต้องพิสูจน์คำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วยการฝึกมโนโมยิธิหรือทิฏฐิขุยาน วิชาการทันายทั้งหมดเหล่านี้ของเรามีครบถ้วนบริบูรณ์ต้องการอะไรก็ได้แต่ว่าขึ้นอยู่กับกําลังใจของมันดาแานพุทธบริษัทถ้ากําลังใจของท่านไม่สู้ปฏิเวทาที่องค์สมเด็จพระบรมครูให้ก็ไม่เกิดประโยชน์สําหรับท่านแต่กําลังใจของมันดาแทนพุทธบริษัททุกท่านสู้เมื่อไหร่ เป็นอนันว่าคําสอนงองค์สมเด็จไปจอมตใจชี้ชัดให้บรรดาท่านพุทธบริษัททราบว่าพระนิพานนั้นศูนย์หรือไม่ศูนย์ <c oughs> คำว่านิพานนางบรมังศูนย์อย่างอะไรศูนย์กันแน่นิพานศูนย์หรือว่าอะไรศูนย์ในพระบาลีข้อน,นี้ท่านกล่าวว่านิพานเป็นธรรมะอย่างบ้างอย่างยิ่งว่างอะไร ก็ว่างจากกิเลสตันหาวปาทานและกุศลกรรมท้าไม่ได้บอกว่าว่างจากสภาวะของพระนิพพานเป็นอันว่าพระนิพพานทรงไว้ในกำลังใจและควบคุมใจไว้ในทานจารคานุสติกรมฐานในศีลานุสติกรมฐานในกายกตานุสติกรมฐานในอสุปกรรมฐาน ในมรณานุสติกรมฐานควบวกรมลวงกำลังใจเข้าไว้แล้วก็ใช้วิปัสสนาญาณคือพิจารณาริยสัตตามนีองสมเด็จพระสสวัสติโสภาคทรงสอนแล้วก็ใช้มโนยิธิที่สามารถปฏิบัติกันได้แล้วเข้าไปตรวจพนิพานบรรดาแทนพุทธบริษัททุกท่านจะหายสงสัยทันที ว่าพระนิพพานขององค์สมเด็จพระจนินสีนี้อยู่ที่ไหนอารบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านสำหรับคำแนะนำในวันนี้ก็หมดเวลาเสร็จแล้วต่อไปขอสาว่าพงองค์สมเด็จพระบทิพย์แก้วทรงกำลังกายตามอัิยาศัยจะนั่งก็ได้จะยืนก็ได้จะเดินก็ได้จะนอนก็ได้แต่ให้กระโค้ยกำลังใจของท่านตั้งจิตไว้ตรงเฉพาะพระนิพพาน และก็ปฏิบัติพระกรรมฐานทุกอย่างให้ทรงตัวโดยเฉพาะอ,อย่างยิ่งศีลและสมาธิทั้งสมาธการยายคลาดจากใจแล้วก็ใช้วิปัสสนาญาณเป็นอาวุธประหัตประหารฆ่าสึกกิเลสให้ขาดเป็นสม,มุเทเฉตประหารสําหรับเวลาการที้อธิบายกายันก็หมดแล้วขอบรรดาท่านพุทธบริษทัทผู้บรรสาวอ,องคอสมเดภภ็จพระบัณฑิตแก้วทรงกําลังใจไว้ตามที่แนะนํามา จนกว่าจะถึงเวลาที่ท่านเห็นว่าสมควรสวัสดี